Listen, girl. Hey girl, talk about love ดูหน่อยไหมอยากรู้ว่าใจเธอนั้น มันมีฉันอยู่บ้างไหม ว่า Oh.
Hey boy, don't you know ฉัน รักเธอทุกวัน
เหมือนกับหนุ่มทั่วไปนะครับ เล่นเน็ตแล้วไปเจอสาว
คุยกันผ่านทางเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ยังไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแบบธรรมดาที่เราคุยด้วยเพราะว่าเราเห็นว่าเขาอะรู้จักกับรุ่นพี่ที่เรารู้จักปกติก็จะไม่คุยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีว่าเราเห็นว่าเขารู้จักกับรุ่นพี่คนนี้เราก็เลยโอเคน่าจะไว้ใจได้ก็คุยแบบเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆก็ เราก็พยายามเข้าไปชวนคุยเขาก็ไม่รู้จักเราเนาะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับมา เราก็ทำนี้สักระยะหนึ่งเขาก็เริ่มมาคุยกับเรามากขึ้นโดยเราก็ให้พ่อตัวเองช่วยด้วย ในช่วงนั้น เราติดมากติดประมาณว่า ติดแบบวัยรุ่นสมัยนี้ก็เป็นกันนะครับที่แบบชอบความแตกต่างแล้วมาเจอคนนี้ปุ๊บ มันก็ ไม่รู้สิอยากเข้าไปคุยครับมันก็ลดความติดลงไปก็ตอนนั้นก็ ลดน้ำหนักผมเผ้าและการแต่งตัวที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็ปรับมา เป็นลุคใหม่หมดเลยคือกลับมาเป็นคนปกติปรับผมให้มันสั้นทำหัวตั้งนิดนึงนี่แหละครับที่หญิงน่าจะชอบแน่นอน
You're my everything.
ช่วงนึงที่แบบต้องกลับบ้านแล้วแบบต้องขนของกล่องลังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีก็อย่างน้อยๆให้เขาหามาให้แต่เราก็คิดในใจแล้วแหละว่าเขาคงไม่ได้เอามาให้เราหรอกก็คงแบบว่า เขาก็แค่คุยคุยแต่เขาคงใครก็จะเอามาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
มันมีวิธีไหนบ้างที่จะได้ เจอผู้หญิง ซึ่งผมก็หวั่นๆอยู่นะครับเพราะผมก็ กล้าๆกลัวๆไปไม่ไปดีแต่อย่างว่านะมัน เราอยากเจอมาก ผมก็วางแผนทำไงดีก็เอากล่องมาให้ดีกว่าก็มาเจอกันที่เดอะมอลล์งามวงวาน
ซึ่งมันใกล้หอเมย์มากเดอะมอลล์มันอยู่แค่ ห่างไม่นั่งรถไปแค่แบบ5 นาที10 นาทีก็ถึงซึ่งมันห่างจากของเขาเขาอยู่อนุสาวรีย์อยู่แถวอนุสาวรีย์นะคะแล้วเขาก็แบบเออโอเคเอาตามความสะดวกของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเอามาให้
เขาก็พาเพื่อนเขามาด้วยผมก็ไปคนเดียว ได้คุยกันครั้งแรกนะครับทำให้หัวใจมันเต้นนะครับมันอยากค้นหามากขึ้นรู้สึกประทับใจบอกไม่ถูกเหมือนกันคิดว่าคนนี้นะครับ จะลองจีบดู
คอยรู้ฉันนั้นซึ้งเธอกว่าใครรักของฉันฉันก็ให้ไปหมดใจ
รู้ว่าเขาจะมาต่างจังหวัดรู้ว่า คนที่เราจะจีบเนี่ยจะไม่มีให้จีบแล้วที่กรุงเทพ ก็รู้แต่วันนั้นก็ ไปอย่างทำใจนะครับ
เพราะว่าเธอคนนี้ที่ทำให้ฉันเห็นรักว่ามีค่าก่อนในใจเคยเหงาแต่คำว่าเราฉันแทบจะอ่อน
ก็ตั้งเป้าแรกไว้เลยก็ จะไปบ้านเขาก่อนนะครับ เพราะตั้งใจจีบคนนี้ตั้งแต่ต้นมัน ห้ามใจไม่ได้แล้ว
ด้วย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยาก
แล้วเขาโทรมานะไม่ใช่แค่เช้าเที่ยงเย็นนะก็คือบอกว่าโทรมานี่แบบวันหนึ่งแบบว่า10-20รอบได้อะคือโทรมาตลอด5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยโทรมาตลอดแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกเออเหมือนมันผูกพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ขอมาที่บ้านแบบบ่อยมากคือแบบขอมาขอให้แบบไปเจอพ่อกับแม่หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกเอออยากลองดูแต่ว่าก็คือบอกพ่อกับแม่ก่อนแล้วว่าเออเนี่ย พอดีไหมนะแบบแม่พอดีไหมเขาแบบอยากจะมาบ้านอยากจะมาทำความรู้จักกับที่บ้านอะไรเงี้ยแม่จะว่ายังไง แม่ก็บอกว่าเออโอเคก็ให้เขามาก็ได้ไม่เป็นไรนี่อะไรอย่างเงี้ยมาให้แม่ดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสัก
ฮัลโหล
อืม
มีอะไรจะพูดด้วย
ว่า
ให้โอกาสไหมได้ดูแลเมย์บ้างได้ไหม ให้โอกาสไหมได้รักเมย์บ้างได้ไหม
อะไรเนี่ยอยู่ๆมาพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดจริงพูดเล่น
จริง
อืม อืม
จ้า น่ารักจังเลย
เจ๊
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บ
ไมค์เขาก็เลยแบบ เขียนเป็นทริปมาว่าเออเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนบ้างวางแผนไว้พอถึงวันจริงๆไปไม่ได้เพราะว่าต้องเร่งส่งงานก็เลยบอกไม้ไปบอกว่าเออถ้าเกิดว่า เมย์เสร็จตี 3เนี่ยไปได้ไหมยังไปทันอยู่ไหมเพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันก็คือเช้าอีกวันหนึ่งตอนประมาณ8 โมงเช้าที่นัดกันไว้อะค่ะ เราก็คิดกันแล้วถ้าเกิดเขาตอบว่า ไหมไปไม่ไหวไหมเหนื่อยอะไรเงี้ยเราก็คงจะไม่โกรธเขาหรอกอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไงคะคือคำตอบที่เขาพูดมาว่าอยากไปไหมล่ะอะไรเงี้ยถ้าอยากไปจะไปรับอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบคิดในใจแล้วแบบ มันตื้นตันนะคะคือแบบถึงขนาดว่าแบบเขาเหนื่อยเขายอมที่จะเหนื่อยที่แบบมารับเรานะอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าให้เราได้ไปเที่ยวได้แบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ตีรถมารับเรา จากกรุงเทพมารับเรามาถึงก็ประมาณตี 3แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ขับรถต่อตีรถออกมาอีกไปที่มาที่กรุงเทพมาถึงประมาณ8 โมงเช้าแล้วก็ไปที่เกาะสีชังต่ออีกโดยที่แบบเขาขับรถมือเดียวอะค่ะไปที่เกาะสีชังต่อมันก็เลยแบบเป็นความประทับใจที่แบบ แค่เขาอยากให้เราแบบผ่อนคลายมีความสุขแค่เนี้ยเขาก็ยังแบบยอมที่ตัวเองจะต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก
เมย์รักอ้วนมากค่ะแล้วก็แบบว่า ขอให้อ้วนแบบว่าน่ารักอย่างนี้ตลอดเลยแล้วก็ ขอให้เราแบบว่ามีแต่วันดีๆอย่างนี้ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกแม่ว่า ขอบคุณแม่มากที่ตลอดเวลาว่าแม่ดูแลมาตลอด นะคะดูแลเมย์มาตลอดให้กำลังใจเมย์มาตลอดทุกครั้งที่แบบเมย์ท้อหรืออะไรอย่างเงี้ยคนแรกที่แบบเมย์นึกถึงก็คือแม่แล้วก็ คนแรกที่แบบว่า ให้กำลังใจอะค่ะก็คือแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่า ตั้งแต่เล็กจนโตเลยก็คือ พูดกับตัวเองเสมอว่า จะทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจมากที่สุด แล้วก็ ถึงตอนนี้นะคะจะแบบได้ไม่ครบทุกอย่างนะคะแต่เมย์ก็คิดว่าเมย์ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ ในบางเรื่องพ่อกับแม่ก็แบบว่าแอบยิ้มอยู่ในใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเมย์ก็ยังคิดอยู่ว่า จนถึงณวันนี้แล้วก็ ข้างหน้าก็ยังจะทำอยู่ อยากจะบอกว่าแบบเมย์รักพ่อกับแม่มากแล้วก็ไม่มีใครที่จะแบบว่าดีกับเมย์ได้ขนาดนี้เลย อยากจะขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมา ที่พ่อกับแม่ได้ทำให้นะคะ แล้วก็เมย์รู้สึกดีใจมากที่ ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่
ก็ อยากจะขอบคุณพ่อครับพ่อกับแม่ก็ที่เลี้ยงมาไม่ให้ลำบากเลยก็ว่าโตมานี่ยังไม่เคยลำบากการที่เป็นลูกของท่าน ก็อยากจะขอบคุณแม่ครับที่เอาใจใส่ ทุกๆเรื่อง จะมีชีวิตคู่แล้วก็ขอบคุณพ่อครับที่คอยสร้างอนาคตให้เห็นอนาคตที่สดใสอยู่ข้างหน้า ขอบคุณครับ